ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าคะ ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ เหมือนตัวของคุณเองมีความรู้สึกสับสนในใจอยู่นะคะว่าการที่เขากลับมาหาคุณในครั้งนี้นะคะ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในอนาคตมันมีการพัฒนามันเติบโตได้หรือเปล่านะคะไพ่บอกว่าทุกสิ่งไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญค่ะ คุณและเขาได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้นะคะ มันจะเป็นการเริ่มต้นที่จะทำให้ ความรักของคุณนะคะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ คุณและเขาได้ผ่านพบเจอกับบทเรียนชีวิต บททดสอบของความรักมาแล้วนะคะ ณ ตอนนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจัดสรรมาให้คุณและเขาแล้วนะคะ ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่อย่างมีความมั่นคง อย่างเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ขอให้คุณโชคดีกับความสัมพันธ์ความรักในครั้งนี้นะคะ